สวัสดีแฟนๆ รายการช่อง Thailand Flutist ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มาถึงเป่าฟลุตโคตรง่าย ใครๆก็เป่าได้ใน episode ที่ เจ็ด นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว episode นี้มีความสำคัญมากเลยมันควรจะอยู่ใน episode ที่ หนึ่ง ด้วยซ้ำไป นะครับ มันเป็นเรื่องที่แบบสำคัญมากๆนะครับสำหรับคนที่จะเป่าฟลุตให้ได้ดีเนี่ย จริงๆเคล็ดลับมันง่ายนิดเดียวนะครับ มันอยู่ที่ว่าอันดับแรกเลยเนี่ยเราต้องหา inspiration ให้เจอ คำว่า inspiration เนี่ยก็คือแรงบันดาลใจนั่นเองว่าเราจะต้องหาคนที่เป็นไอดอลนะครับให้เจอ ไอดอลของเรานะครับ แล้วก็หาเสียงเสียงที่เราต้องการที่เราจะเล่นให้มันเป็นลักษณะแบบนั้น ก็คือเสียงในฝันที่เราต้องการที่จะเป็นนั่นเอง มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่เราจะเป่าฟลุตให้ได้ดีแล้วก็ให้ได้ไพเราะโดยที่เราไม่เคยฟังใครมาก่อนเลยนะครับ อยู่ๆก็มามาถึงจะกะว่าจะเป่าแล้วเอาให้ให้ให้ได้ดีเลย ซึ่งอันนี้เป็นจุดที่สำคัญมากๆนะครับ นักเรียนผมส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะมีคำถามไว้เสมอเลยนะครับว่าเออจะทำไงให้เป่าฟลุตได้เพราะทำไงให้จำเพลงให้ได้จะทำยังไงให้อย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะถามประโยคแรกก่อนเลยว่ามีเพลงอะไรที่เคยฟังแล้วแบบชอบไหมชอบแบบชอบมากๆเลย แล้วก็ส่วนใหญ่คนเหล่านั้นก็จะตอบว่า ไม่มี <laughs> ไม่เคย ไม่มีอะไรเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้สำคัญมาก หาให้เจอนะครับ หาเพลงที่ชอบฟังแล้วแบบโอ้โหแบบรู้สึกว่ามัน ซาบซึ้งมากๆนะครับ ฟังแล้วน้ำตาจะไหลอะไรประมาณนี้ หาเพลงพวกนี้ให้เจอนะครับ แล้วก็ฟังมันบ่อยๆ ฟังมันจนกระทั่งเราแบบอยากที่จะเล่นให้ได้แบบนั้น นะครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรามีตรงจุดนี้เมื่อไหร่เนี่ย นะครับ เดี๋ยวสิ่งอื่นๆมันก็จะตามเข้ามาเองนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ตัวผมเองเนี่ยเมื่อสมัยที่เป็นวัยเด็กเนี่ย ผมก็จะมีไอดอลของผมอยู่สองคนคือคนแรกนะครับคือเซอร์เจมส์กาเวย์นะครับ คนที่สองคือจองเปียร์ลัมพาวนะครับ ซึ่ง สองคนนี้จะเป็นคนที่อยู่ในยุคผมเนี่ยที่เป่าฟลุตทุกคนจะต้องรู้จักเพราะว่าเมื่อไปเดินที่ห้างเซ็นทรัลสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ก็จะมีเทป อาร์ ซี เอ นะครับ ซึ่งวางขายกับแผ่นเสียงเนี่ย จะมีคนเป่าฟลุตอยู่แค่สองคนนี้เท่านั้นที่ที่วางขายในในในแผนกเพลงคลาสสิกนะครับ ซึ่ง เราก็จะฟังแต่สองคนนี้นะครับ ฟังมาตั้งแต่เด็กก็ฟังวนไปวนมาอยู่นั่นนะครับ มีประมาณ ยี่สิบสามสิบ ม้วนนะครับ ซึ่งซึ่งเราก็ฟังเพลงเหล่านั้นจนกระทั่งจำได้นะครับ พอเราจำได้ แล้วก็มันจะมีเสียงเขาเรียกว่าเสียงที่มัน อย่างที่บอกอะนะ เป็นเสียงที่มันเป็น imagine sound ที่เราต้องการเสียงเพราะๆหวานๆนะครับ พอเราโตขึ้นมาเนี่ยเราก็ อยากที่จะเล่นตรงนั้น ถ้าเปรียบเทียบกับนักกีฬาแล้วนะครับ ก็ เชื่อว่า ลีโอเนล เมสซี่เนี่ย คงจะต้องเคยดูวิดีโอหรือดูชมการเล่น ของเดียโก้มาราโดน่าซึ่งเป็น นักฟุตบอลรุ่นพี่แน่ๆ เป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะจะเตะฟุตบอลแบบโอ้โหแบบสุดยอดขนาดนั้น โดยที่ไม่เคยดูแมตช์การแข่งขัน ผู้เล่นคนอื่นที่เป็นรุ่นพี่มาก่อนเลยใช่ไหมครับ หรืออีกอย่างหนึ่ง นักกอล์ฟไทเกอร์วูด ผมเชื่อว่าเขาเคยดูวิดีโอการเล่นของแจ็คนิคลอสซึ่งเป็นนักกอล์ฟระดับโลกที่เป็นนักกอล์ฟรุ่นพี่ของเขาเหมือนกัน แน่นอนครับเขาเขาต้องมีไอดอลแล้วทุกคนนะครับเห็น วิดีโอ YouTube ผมที่ผมเล่นทั้งหมดในในในทุกทุกคลิปที่ผมลงเนี่ย อันนี้เซอร์เจมส์กาเวเล่นนะครับฟลุตอีแบร์คอนแชร์โต ส่วนอันนี้นะครับผมเล่นเองนะครับ อันนี้เป็น Carnival of Venice นะครับ เล่นโดยชองเปียร์รามเปานะครับ เพลงเดียวกันนะครับ อันนี้ผมเป็นคนเล่นเอง ส่วนเพลงนี้นะครับ Song of the Seashore นะครับ เล่นโดย Sir James Galway เพลงเดียวกันนะครับ ผมเล่นเอง มันมาจากการฟังของผมล้วนๆเลยนะครับฟังจนเกิดความชอบมากๆนะครับนะครับแล้วก็มาซ้อมนะผมก็จะใช้เวลาไม่ได้นานอะไรมากมายนะครับเพราะว่าผมรู้เพลงอยู่แล้วผมเคยฟังผมจำทำนองได้อยู่แล้วเมื่อไหร่ก็ตามพอเราเล่นเราซ้อมโน้ตพอเราเป่าโน้ตผิดเราจะรู้เลยว่าโน้ตที่เราเป่าเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าเพราะว่ามันไม่ใช่นะครับที่เราเคยฟังมามันไม่ใช่แบบนั้นมันจะง่ายมากเลยแต่ถ้าเปรียบเทียบกับคนที่แบบว่าไม่ฟังเพลงไม่อะไรมามาถึงก็ เจอโน้ตแล้วก็มาซ้อมซ้อมซ้อมบางที เป่าผิดไปแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าโน้ตที่เราเป่าเนี่ยมันผิดทำนองผิดส่วนโน้ตผิดอะไรต่างๆนะครับมันจะทำให้เราเสียเวลามากๆเชื่อผมนะครับถ้าเกิดเราเราฟังจนแบบมันเกิดการตกผลึกขนาดนี้เนี่ยรับรองว่าเราจะร่นระยะเวลาการซ้อมได้เยอะมากแล้วก็เราก็จะสามารถทำเสียงที่เราต้องการตามที่เราเคยฟังมาได้แน่นอนเลยครับยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเงี้ยเพลงชาติไทยอย่างเงี้ย นะครับเพลงชาติไทยผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยตั้งแต่เด็กเนี่ยเคยฟังมาตั้งแต่แบบ อยู่ชั้นอนุบาลด้วยซ้ำไปใช่ไหมพอเราโตขึ้นมาสมมติถ้าเราจะเล่นขลุ่ยหรือเล่นอะไรเนี่ยเล่นเพลงชาติไทยผมเชื่อว่าถ้าเราเป่ากดโน้ตผิดเนี่ยเรารู้เลยว่าว่ามันผิดเพราะอะไรครับเพราะเราฟังมาตั้งแต่เด็กว่าทำนองมันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ใช่ไหมครับทำนองมันต้องปะปามปะปานตานตะตานตะตานตะตานใช่ไหมทำนองต้องเป็นแบบนี้มันไม่เปลี่ยนอยู่แล้วนะพอเรามามาฝึกเครื่องดนตรีชนิดไหนก็ตามพอเรามาฝึกเพลง ชาติไทยอย่างเงี้ยพอเราเราเป่าแล้วเราเราเรากดโน้ตผิดมันก็จะรู้เองว่ามันมันคือผิดนะครับอันนี้ง่ายๆเช่นเดียวกันเราเวลาเราฟังเพลงที่มันเป็นเพลงคลาสสิกในเครื่องดนตรีของแต่ละคนที่คนเล่นเนี่ย เราฟังยิ่งฟังเยอะเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะง่ายในการฝึกซ้อมเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็อย่าลืมนะครับ หาไอดอลของเราให้เจอหาเสียงที่เราต้องการให้เจอเราอยากจะเป็นแบบไอดอลของเราคนไหนเราอยากจะเป่าฟลุตให้ได้เพราะแบบคนไหนนะครับเราหาให้เจอฟังเยอะๆฟังเยอะๆนะครับแล้วพยายามสร้าง inspiration ตรงนี้ให้แข็งแกร่งแล้วก็ให้อยู่กับเราไปได้นานที่สุดนะครับแล้วถ้าเรามีตรงตรงเรื่อง inspiration นี้แบบแข็งแรงพอแล้วก็ไม่ไม่ไม่เลิกล้มความตั้งใจตรงนี้รับรองว่าทุกคนไปเป่าฟลุตได้ดีแน่ๆครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับ ช่อง Thailand Flutist นะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ แล้วก็ติดตามในตอนต่อไปของเป่าฟลุ้ทโคตรง่ายใครๆก็เป่าได้ สำหรับวันนี้เราก็คงต้องลากันไปแค่นี้นะครับใน episode ที่เจ็ด นะครับก็ยังไงขอให้ทุกคนโชคดี ในปีใหม่ สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปบ๊ายบายสวัสดี
สนับสนุนโดย Jupiter Fruit